มาฮะทุกคนวันนี้ผมพามากินเกี๊ยวกรอบต้มยำหมูเด้งแบบนี้นะฮะนี่นะครับนี่ฮะ
อืม
หมูส่งหมูสับท็อปด้านบนโอ้โห นี่คือความน่ากินนะครับ นี่พริกเพิกจัดเต็มแบบนี้เลยที่นี่ใช้มะนาวสดด้วยนะฮะนี่และทีเด็ดของที่นี่นะครับ จะราดเป็นน้ำจิ้มเกี๊ยวไปด้านบนแบบนี้เลยนะครับ นี่ดูความน่ากินฮะโอ้โหเต่งๆบึ้มๆแบบนี้เลยครับทุกคนวันหนึ่งพี่ใช้หมูเด้งเยอะไหมจ๊ะพี่
100 กิโลค่ะ
100 โลโอ้โหวันละ100
ใช่
โลนะทุกคนนี่ตัวหนึ่งให้เป้งๆแบบนี้ให้ดูใกล้ๆอีกทีนึงนะครับโอ้โห ดูฮะพอทอดแล้วตัวเบลเลอร์แบบนี้เลยครับทุกคนโอ้โหหมูเด้งจะระเบิดออกมาแล้วฮะนี่ให้ดูใกล้ๆนะครับเกี๊ยวทอดมากรอบๆแบบนี้กับหมูเด้งด้านในนุ่มๆนะฮะ
ดูหมูดิ
นี่ให้ดูใกล้ๆนะฮะ
หมูแทบจะระเบิดออกมาแล้วอะ
โอ้โหเต่งมากทุกคน
เต่งหมดไหมคะ
เต่งมากจริงเต่งมาก
นี่อันนี้คือกินแบบไม่ต้องปรุงแล้วเลยทุกคน
โอ้โหดูเกี๊ยวตัวหนึ่งดิโคตรใหญ่อะเธอใหญ่มาก
อันนี้คือกินชิ้นเดียวก็คือจุกและอิ่มแล้วนะ
ใช่ลองกินดิมาฮะ
อ่ะ อืม
กรอบๆแบบนี้เนาะ
ข้างในคือยังร้อนอยู่เลย
ใช่ข้างในคือนุ่มๆแบบนี้นะคะจะเป็นหมูเด้งนะครับทุกคนอุ้ยมือสั่น <laughs> กรอบมากนี่แล้วอยากให้ดูหมูสับข้างในฮะ
เขาให้หมูสับมาเยอะมากนี่
คนให้ดู นี่ครับผมนี่ จะเป็นแบบนี้นะอันนี้เราสั่งพิเศษมาเนาะ99 บาทปกติแล้วชามละ79นะ
แล้วหมูสับคือมาเป็นก้อนแบบนี้เลย
คือเขาคลุกหมูสับไปกับน้ำต้มยำเลยอะเธอ
ใช่
นี่มันจะมาแห้งๆแบบนี้นะ โอ้โหเสียงกรอบ
ดูข้างในก็คือหมูเด้งแบบเต็มๆแบบนี้เลย
สะใจมากอันนี้ของผมนะจะเป็นบะหมี่หมูเด้งต้มยำนะชามใหญ่เหมือนกัน <laughs> นี่ <laughs> เน้นชามใหญ่ทั้งนั้นเลยเธอนี่ดูหมูสับน้ำต้มยำข้นๆแบบนี้นะฮะ พร้อมด้วยเกี๊ยวกรอบๆนะฮะ คำใหญ่มาก <laughs> สะใจอ่ะคือหมูข้างในเขามาแน่นจริงเนาะเธอ
ใช่หมูเด้งข้างในก็คือแบบเต็มแผ่นเต็มชิ้นมาก
ใช่ กัดให้ดูเลยสดๆลูกชิ้นอ่ะดูดิเห็นไหมมาผมขอลองบ้างนี่โอ้โหนี่ขนาดแค่ครึ่งชิ้นนะไปฮะ อร่อยอันนี้เป็นบะหมี่ต้มยำที่ผมสั่งมานะฮะนี่ให้ดูหมูเด้งเขาก่อนโอ้โหมาชิ้นใหญ่ๆแบบนี้ 2-3 ชิ้นจะมีหมูส่งหมูสับด้วยนะนี่ให้ดูใกล้ๆหมูเด้งโอ้โหคือชิ้นโคตรใหญ่ไปฮะ โคตรแซ่บอ่ะเธอ พี่มาวิน <laughs> นี่ฮะหมูเด้งชิ้นใหญ่ๆฮะ พอแล้วพอแล้วของพี่อันเนี้ย <laughs> เอากลับก่อน
เอาจริงแค่กินหมูสับกับเครื่องต้มยำก็แซ่บแล้วทุกคนคือเขาใส่มาทั้งถั่วลิสงกระเทียมเจียวพริกมะนาวอะไรคือมาจัดเต็มมาก
นี่ครับให้ดูกระเป๋า
แซ่บมาก
แล้วยิ่งกินอย่างเกี๊ยวเนาะอร่อย นี่ฮะ <laughs> เส้นไม่ต้องงานนี้
ให้ดูความใหญ่ของชิ้นหนึ่งทุกคน อ่ะ
โคตรใหญ่
หมูเด้งแน่นมากจริง
แล้วหมูเด้งคือแบบ ใช่เด้งแบบนี้เลยเด้งไง
<laughs> ไม่ได้
นี่รักให้ไหมเอ้ยกระดุมแตกกระดุม
ต้องให้ไหมคะ ไอ้เหรอ
นี่ฮะใครอยากตามมานะครับ ชื่อร้านก๋วยเตี๋ยวดูดีเจ๊อุนะครับ อยู่ที่หลังม.บูรพาบางแสนนะครับ จะมีที่จอดรถข้างๆร้านแบบนี้นะครับผมนี่
ร้านเขาเปิด 7 โมงเช้าถึง 6 โมงเย็นนะทุกคน ใครมาไม่ถูกเดี๋ยวเราทิ้งพิกัดไว้ให้ใต้โพสต์เนาะ คลิปหน้าจะพาไปกินไปเที่ยวที่ไหนอย่าลืมติดตามนะวันนี้ไปก่อนแล้ว บ๊ายบาย ไปเย็บกระดุมก่อน
<laughs>
<laughs> ถ้าใครอยากมาเจอแม่ค้าแซ่บๆก็คือต้องมาที่ร้านเลยทุกคน แซ่บกว่าก๋วยเตี๋ยวอีกตอนเนี้ย
นี่โอ้โหโอ้โหหมูไม่เด้งแล้วตอนเนี้ย
แม่ค้าที่เด้ง
เปป้าเปป้าดูเปป้างง
เดี๋ยวป้างงเลย ปิดกล้องก่อนปิดกล้อง เด็กเซ็นเซอร์เลยพี่